โอ้โห นี่แหละ
อืมมันใช่ใบทุเรียนไหมเนี่ย
เนี่ยใช่ใบทุเรียนไหมจ๊ะ
อืม
นี่นี่นี่ป้าหมุน
อันเนี้ย
อ่า
ป้าหมุนจับอันเนี้ย
อันนี้คือใบแรก ใบแรกที่เราทำกันมานะป้าหมุนเนี่
จ้า จ้า
อ่าฮะ
เออเนี่ย
ยชุดเนี้ยคือเป็นชุดที่เราทำออกมา
เนี่ย
แล้วดูใบมันหมูหมุนเคยเห็นใบทุเรียนใหญ่ขนาดนี้ไหมอืม
เนี่ยใบใหญ่ดีจังเลย
ทั้งใหญ่ทั้งหนาเลย
อ่าจ้าจ้า
ใบใหญ่สวยงามมากนะคะ
ใช่ เป่งมากเต้นนั้นเป่งมาก
เออ
อ่าเนี่ยดูเนี่ยใบใหญ่มากอ่ะป้าหมุนโชว์หน่อยสิป้าหมุนโชว์ใบไหนอยดิ
เนี่ย ใบใหญ่ใบหนาดีจังเลยจ้า เนี่ย สวยจังเลยจ้
นี่
เยอะ
า
หมุนเห็นไหม
จ้าเนี่ย
นี่คือใบอย่างเงี้ยไม่ต้องกลัวเลย
โอ้โห เนี่ย
ปีเนี้ยเนี่ย
โอ้
อ่า
เห็นไหม
นี่แล้วแล้วที่จุดเด่นจุดเด่นคุณไอพรเล่าจุดเด่นหน่อยนี่
เดี๋ยว อ่า
การเกิดแขนงใบ
อืม
เนี่ย
คือยอดชุดเนี้ยเป็นยอดที่เราล้างลำต้นแล้วเราเรียกรากมามาหมุนเราใช้ปุ๋ยมาคือยอดยอดนี้ทั้งชุดเลยนะที่เป็นของเราทำ
จ้า จ้า
นะที่เราทำออกมา
จ้า
เดิมมันไม่ได้มีแค่ตัวนี้มันยังไม่มี
อ่า อ่า
เนี่ยคือใบชุดนี้เป็นใบที่เราทำมาเมื่อสองเดือนที่แล้ว
จ้าจ้า ใช่
เนี่ย ใช่ไหม
ใช่
อืม
อ่า
เราดูความเปลี่ยนแปลงว่าใบมันโอเคไหม
จ้า โอเคเลยจ้ะ
อืม โอ้ใบสุดยอด
ใบใหญ่จริงๆนะ
อ่า สุดยอดเลยเนี่ย
เออ
แต่ภาพรวมถือว่าดีป้าหมุน
อ่า
ถือว่าดีภาพรวมทั้งสวนถือว่าใช้ได้
คือจากต้นที่โทรมมาเนี่ย
เก่ง
อือฮึ
จนเป็นแบบนี้ถือว่า
จ้ะ
อือฮึ
สุดยอดแล้วค่ะ
เก่ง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 
อือฮึ
อืม
เก่งที่เอายามาให้ฉีดจ้ะเนี่ย เก่งจังเลยเนี่ย ขยายตัวออกมาเนี่ย ยืดออกมาเยอะเลยเนี่ยเห็นไหม
เปลือก เปลือกแตกเลยใช่ไหม
อ่า
แตกลายงานเลยใช่ไหม
แตกรายงานเลยเนี่ยเห็นไหมสวยจังเลยเนี่ย
อืม
เนี่ย
นะ
อ่า
ปลาบปลื้มปลาบปลื้ม
จ้านี่
อ่า
สวยสวยสวย
คือคือจากกิจกรรมนี้เนี่ยนะคะ
อ่า
ก็คือทำให้ป้าหมุนเชื่อว่าการใส่ปุ๋ยยูนิกและก็การฉีดพ่นชุดบำรุงของยูนิไลท์น่ะทำให้ต้นทุเรียนมีการเจริญเติบโตแตกต่างจากที่ป้าหมุนเคยทำมานะคะ
ดินเขาว่าดินมันดินซุยเพราะฉะนั้นรากมันจะอยู่ลึก
จ้า
แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าปีนี้เอาแน่เอาจริง
จ้า
ดอกพืบแพบ
เอาแน่เลย ปีนี้เอาแน่แน่
ทั้งหมดเท่าไหร่นะร้อยเท่าไหร่ต้นนะที่อยู่สภาพแบบเนี้ย
ร้อยสิบกว่าต้นเนี่ย
โอเคพอร้อยสิบกว่าต้นผ่าน
น่า
จ้า
ก็
ผ่านแน่
เอ่องานนี้
อืม
ให้ความมั่นใจ
อือฮึ
ดอกเต็มต้นผลผลิต
เก่ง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 
ล้นอะไรนะ เป็นล้านแน่นอน
หลักล้าน หลักล้านแน่นอน
น่า